สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสะพานพุทธนะครับ ที่เราเห็นมีไฟแวบๆตรงนั้นก็คือวัดประยูรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานลอยกระทงที่วัดประยุรกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก หกโมงนิดๆแล้วล่ะฟ้าเริ่มจะมืดจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานลอยกระทงกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บริเวณวัดประยุรกัน ตอนนี้ผมก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ งานนี้เขาจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะ ตรงหน้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงหน้าวัดประยุรนี่เอง เดี๋ยวเราจะข้ามถนนแล้วไปฝั่งตรงข้ามกันนะ เห็นมีร้านค้ากันเยอะแยะทีเดียว ตอนนี้ผมก็ข้ามถนนมาตรงบริเวณฝั่งของ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดเรื่อยๆเลยเนาะ ก็มีคนเริ่มมาเดินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็จะมี ปาเป้ายิงปืนกันนะ เดี๋ยวเราไปดู วิวแม่น้ำเจ้าพระยากันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นสะพานพุทธนะ ก็มีคนเดินข้ามไปข้ามมากันนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในรอบๆงานกัน ตรงนี้มีให้นมแพะด้วยนะ จุดตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะครับ ให้น้องๆหนูๆมาเล่น สวนสนุกตรงนี้กันได้นะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายของกันเยอะแยะนะ ก็จะเป็นพวกของกินค่อนข้างเยอะนะครับ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือจุดของสำนักงานเทศกิจนะครับ ตรงนี้ข้างหน้านี้เขาก็จะมีวงดนตรีนะครับ มีการแสดงให้เราชมกันด้วย ตลอดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก กันเลย เดี๋ยวมาดูร้านค้ากันนะครับ ว่ามีขายอะไรกันบ้าง มีขายไส้กรอกนะ มีขาย น้ำปั่น เขาก็จะมีขายของกัน ตรงริมข้างทางกันนี้ตลอดแนวเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ว่าจะมาลอยกระทง ถ้าเกิดว่าหิวก็สามารถมารับประทานอาหารกันตรงนี้ได้เนาะ
อะไรของมึงไอ้โจ้รอแป๊บนึงไม่ได้
ก็เริ่มมีคนทยอยทยอยมาเดินกันแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้มีขายข้าวหลาม มีขนมหม้อแกงด้วย ก็คือเขาก็จะมีร้านขายของอยู่ตรงบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของวัดประยุรตรงนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานลอยกระทงที่บริเวณหน้าวัดประยูรนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ